ดีค่ะหอมจะ หมักไก่เด้อค่ะหอมจะมาหมักไก่ได้ไก่มาแล้วหอมสิพามาทอดไก่เด้อค่ะ มาเบิ่งเด้อค่ะว่าส่วนผสมของหอมมีหยังแหน่ หอมก็มีไก่1 กิโลเด้อค่ะหอมสิได้เทน้ำออกอยู่ ก็มีรสดี ในนี้เด้อค่ะอันนี้ก็กระเทียม กับลูกผักชีเด้อค่ะประมาณช้อนหนึ่งนะหอมจงไว้เด้อค่ะ น้ำมันหอย พริกไทยเด้อค่ะ น้ำตาลน้ำอ้อย ซอสฝาเขียวเด้อค่ะหอมก็มีแค่นี้ละค่ะ เดี๋ยวเวลาทอดเดี๋ยวหอมสิมาบอกว่าแป้งหยังเด้อค่ะ อันนี้หอมมักแล้วหอมกะสีทอดเลยค่ะหอมสิเอาแบบว่า ทอดทันทีเลย มักแล้ว น้ำตาล สองช้อนไป ซอสฝาเขียว หอมสิใส่2ช้อน น้ำมันหอยหอมสิใส่3ช้อนเด้อค่ะ พริกไทยตามใจชอบเด้อค่ะ หอมกำลังไออุ่นข้าวเหนียวอยู่อันนี้ กระเทียมกับลูกผักชีเด้อค่ะ อันที่เหลือจากหมักหมูนะคะ รสดี หอมจังสีเลย พอไม่เหลือจากอีกหน่อยนึง เอาประมาณ1ช้อนชาด้วยค่ะ หอมซีใส่เกลือหน่อยนึงด้วยค่ะ เกลือหน่อยนึง ประมาณนี้ค่ะ หอมกะสีมา ทิ้งไว้จาก10 นาทีก็พอละ มันเข้าเนื้อเข้าหนัง 10 นาทีเดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะ กำลังอุ่นข้าวเหนียวอยู่ สุกแล้วแล้วสุกแล้ว เดี๋ยวหอมสิเอาไปใส่กล่องเด้อค่ะ ข้าวเหนียวมาใส่กล่อง บ่ได้ใส่เด้อค่ะใส่จั่งซี้เลย บ่มีแนวใส่เขา เพราะว่า แฟนหอมเขาอยากกินเด้อค่ะทอดไก่ ก็เลยเฮ็ดให้เขากิน ทอดไก่ข้าวเหนียวนั่นนะ นี่เรียบร้อย เห็นไหมคะ เดี๋ยวไปทอดไก่ค่ะ หอมสิใส่แป้งเด้อค่ะ แป้งพุทธทิศเด้อค่ะแป้งมันเด้อค่ะใส่แป้งมัน หอมสิใส่จักประมาณ2 ช้อน 3 ช้อน 3 ช้อนพอ เพิ่มความกรอบด้วยค่ะหอมสิใส่ ไอ้หยังก็ ผงฟู ผงฟูด้วยค่ะ ใส่ คั่นให้เข้ากัน ผงฟูด้วยค่ะ ใส่ผงฟู ประมาณนี้ละค่ะ ก็สิมาทอดเลยค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะ กำลังตำน้ำร้อนอยู่ค่ะเดี๋ยวก็สิทอด รอให้น้ำไอ้บ่แม่นน้ำร้อนน้ำมันร้อนก่อนเด้อค่ะเดี๋ยวหอมสิเอาไก่ลงเด้อค่ะ น้ำมันร้อนแล้วเอาไก่ลงค่ะ ไก่ลง ผ่อนไฟเป็นไฟกลางเด้อค่ะรอให้ไก่สุกเราค่อย เพิ่มไก่เด้อค่ะเพิ่มไก่เพิ่มความร้อนเด้อค่ะ ไก่เริ่มเหลืองแล้วค่ะ นี่เด้อค่ะ เหลืองสวย แต่ว่าบ่ทันได้สุกดอกค่ะรอก่อน ไก่สุกแล้วหอมเพิ่มไฟเด้อค่ะ เลข3
They do a lot in size
เหลือง
and probably today will be dry a little bit.
ค่ะ สุกแล้วค่ะ สุกแล้วเห็นบ่ค่ะ หอมสิผัดหมี่ให้ฝรั่งนำเด้อค่ะ เพราะว่าหยังเขาอยากกินผัดหมี่ มาเบิ่งนำกันค่ะว่าหอมผัดจั่งใด ผัดแบบมั่วๆเด้อค่ะ ทอดไก่แล้วก็ผัดหมี่เด้อค่ะ ผัดแบบมั่วๆ เดี๋ยวรอให้กระเทียมหอมก่อน ง่ายๆค่ะ หอมสิใส่น้ำตาลนำ เทน้ำใส่ค่ะ น้ำมันหอย ปรุงตามใจชอบเด้อค่ะ ซอสฝาเขียว ปรุงแล้วก็ชิมนำ แล้วหอมก็สิใส่รสดีนำค่ะ แฟนหอมมักจั่งซี้ ใส่ซอสมะเขือเทศนำค่ะ มันสิได้ออกหวานๆนำ ชิมค่ะ ออกหวานเค็มเด้อค่ะ หวานเค็ม ใส่หมี่ค่ะ ผัดไก่สุกแล้วหอมก็สิใส่กะหล่ำกับถั่วงอกเด้อค่ะ มีผักหยังก็ใส่หอมมีส่ำนี้ค่ะ เส้นบ่ขาดเด้อค่ะ เสร็จเรียบร้อยแต่หอมสิตักใส่จานเด้อค่ะ คุณแม่ ไปแล้วค่ะ ตักใส่จาน
Ja, det ska jag göra det.
Men vänta, jag håller på.
Du äter byta sen.
เห็นบ่คะ จักบอกอีหยังผัวนี่ก็ได้ เรียบร้อยค่ะ ผัดหมี่ ฝรั่งติดใจหอมก็เลยผัดให้เพิ่นนะคะ หอมก็สิเอาผักชีโรยหน้าด้วยค่ะ ผักชีเด็ดโรย เด็ดโรยหน้า แล้วก็สิเอาพริกไทยด้วยค่ะ ได้หอมๆ เรียบร้อย นี่ละผัดหมี่ค่ะ ผัดหมี่ สุกแล้วเห็นไหมเหลือง กรอบ เหลืออีกสองน่องหอมจะทอดให้หมดเลย สีสวยน่าทานมาก ใส่จานค่ะเสิร์ฟ เหลืออีกสอง น่องค่ะ ค่ะ น่าทานไหมคะ เดี๋ยวไปกินด้วยกันค่ะ นี่ค่ะอาหารเที่ยง ทอดไก่ผัก ส้มตำค่ะส้มตำ นี่ค่ะมาทานด้วยกันนะคะ